รัฐวัฒน์จัดให้ กลุ่มบริษัทสยามพิวัฒน์ผนึกกำลังกับพันธมิตรนำโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย กรุงเทพมหานคร บางกอกไพรด์และ Drag Bangkok จัดกิจกรรมวิ่งเพื่อการกุศล Citizens of Love Born to Run 2026 United for Change มอบรายได้จากการจัดงานทั้งหมด โดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆ เพื่อช่วยเหลือเด็กๆ ในประเทศไทยผ่านองค์การยูนิเซฟประเทศไทย ในการส่งเสริมโอกาสทางการศึกษา และการยกระดับคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชน ในพื้นที่ห่างไกลรวมถึงกลุ่มผู้ด้อยโอกาส ด้วยการร่วมสร้างสังคมที่เท่าเทียมเปิดกว้างด้วยแนวทางอันยั่งยืน ภายใต้แนวคิด ร่วมสร้างคุณค่าจากหัวใจ ซึ่งได้แถลงข่าวเปิดตัวและรับสมัครเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยมีกลุ่มผู้สนับสนุนได้แก่ Fitness First Virgin Active Canon และโรงพยาบาลกรุงเทพ พร้อมด้วยศิลปินดาราร่วมประชาสัมพันธ์งานวิ่งการกุศล โดยจะจัดการวิ่งในวันที่ 18 มกราคม 2569 ณ ศูนย์การค้าสยามพารากอน ประชาชนที่สนใจสามารถสมัครร่วมกิจกรรมได้ผ่านช่องทางออนไลน์ หรือสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook วันสยามและไทยฟิต